สวัสดีครับ ช่างเดช ชาแนล ครับ อันนี้ก็เที่ยงแล้วจะขึ้นไปกินข้าวเที่ยง พักเที่ยงนี้เราสิได้หยังกินน้อแม่ครัวสิเฮ็ดหยังสู่กินน้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่า สิได้หยังกินครับมื้อนี้ แล้วมื้อนี้ก็ ลงเฮ็ดงานเฮ็ดการก็เลยย่างออกมาก่อนเที่ยงออกมา รอกินข้าวพี่น้อง แม่ครัวเขาก็ขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวกินแล้ว สงสัยสิได้ ตำแจ่วพริกดิบกับทอดชิ้นล่ะวะ เพราะว่าถืกกลิ่นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่หอมห่วยๆอยู่ ครับผม เฮ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ทำการทำงานมื้อนี้ก็เมื่อยอยู่แต่ว่าก็สู้คือเก่าหั้นล่ะ เป็นจั่งใดน้อทางพู้น พี่น้องมีงานมีการเฮ็ดบ่น้อ งานการอยู่นี่ก็พอได้เฮ็ดอยู่พี่น้องก็ไปเรื่อยเรื่อยหั้นล่ะ บ่ขาดมือดอกแต่ว่าหั้นบ่หลาย ก็พอได้เฮ็ด มุมอาทิตย์ไป ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้าวกันเลยครับเที่ยงแล้วบ่ายเราไป ไปกันเลยครับ มาพี่น้องวันนี้ เพิ่นมาฮอดถึงบ้านแล้วโอ้หาอยู่ได้กินสู้กันกินตอนพักเที่ยงพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ทอดชิ้นครับ กับตำแจ่วพี่น้อง กับลวกผัก อืม ลวกผักพี่น้องตำแจ่วทอดชิ้น ข้าวเที่ยงมาเด้อกินนำกันพี่น้องเอ้ย อืม หลังจากเรา เฮ็ดงานแล้วเราก็ พักเที่ยงพอดี ขึ้นมากินข้าวพี่น้อง มาเด้อมาเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ข้าวกับแจ่วลวกผักมาเนี่ย กินนำกันเด้อจ้า
ตำแจ่วพี่น้อง ทอดชิ้นลวกผัก กินง่ายๆแบบบ้านๆเฮาโลด อืม ทอดชิ้นกรอบขนาดเลย
ทอดไว้แล้วก็ไว้อยู่ตารางไง
อืม
เฮ็ดงาน
นะ แซ่บเด้อพี่น้องมา
ผักมาแต่หลังบ้าน บ่ได้ซื้อ ได้ซื้อแต่หมากสะตอ
แต่ตอนซื้อแล้วล่ะเพราะตอนมาจะไต่ มันชัดว่ะ ครับผงชูรสเขาว่า ลวกกินกับแก้ว
ขนาดเม็กซิโกอีกก็สักอีกอีกอันหนึงเขาเอิ่น
ตำแก้วแซ่บนะ จานผสมซื้อกันเอาพริกเผ็ด เราแซ่บ อืม รู้สึก ไหว คือสิอึกนอกมัน นี่เขือ แต่บ่แข็งดิ อืม สึก
ไปไปเล่นหนังบ้านไปเล่นขี้ตมมาวะเขาพูดติดมือ
ถ้าสิ้นดอยสิ้นแห้งพี่น้องครับ สิ้นเขาก็เฮ็ดเองนะพี่น้อง อืม
อืม กรอบกรอบ
กรอบพายุบ่แข็งนี่แข็งครับ สำหรับคนแขวดียำปวดปวดโอ้แสบเลย อืม
แล้วแกงเขาจะกินสดก็มีประโยชน์ เอาติดมือมาเนี่ย เปลี่ยนกี่ต้มมา
ต้องเสียงหย่ำดังกรอบๆเลยพี่น้อง ตากแห้งๆมาทอดมันกรอบดี อืม ตำแจ่วพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ ตำแจ่วซอสจิ้นแจ่วพริกดิบ เข้ากันขนาด
ที่มันบ่
อืม
นิดหน่อยค่ะ
เอาเทียมซ้ำนี่ละ น้ำย่างหากินไหม โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินบ่ค่อยหลายๆหรอก แต่กินดูครับ มันมาแรกให้กินดูครับ เดี๋ยวก็ กินนั่นกินนี่เจ้าจับแจกๆจนฮอดตัวสินอนพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยค่อย โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง ลวกผักตำแจ่วทอดสิ้นมื้อนี้ คลิปนี้ก็ไปสมีแล้วพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันไหม มื้อนี้ก็ เอาไปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมติดตาม ช่องนวินไปช่องช่างเดช Channel เลยเด้อพี่น้อง หลงแต่ช่องเก่าท่านเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เด้อพี่น้องชื่อ ช่างเดช Channel แต่ก่อนเป็นรวินวัด ย่านคนจำยากแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเป็นช่างเดชบัดนี้จักสิยากสิง่ายซ้ำเก่าอ่ะ ลองติดตามไปเลยเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ